สวัสดีครับ ตอนนี้เหล่าเบอร์เกอร์แบร์ก็มาสนามบินดอนเมืองครับ มาส่งกีตาร์ลูกน้อย part แรกครับ จะไปแล้วครับกีตาร์ลูกน้อย มาแล้วครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ลิฟต์ครับ
ตามมาเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ครับ ก่อนที่จะส่งลูกน้อยเบอร์เกอร์แบร์
ไปแล้วครับ
เราอยู่ในลิฟต์ครับ ก็รู้สึกดี
มาจากนกแอร์ครับ
ครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ครับไปครับ
ตอนนี้ถึงชั้นจีแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่
เรากำลังทำการส่งนะครับ
ไปดิ
ไปแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างครับ ก็
ลูกน้อยกำลังล่องลอยไป
ลูกน้อยกำลังล่องลอยครับ เป็นตัวที่นี่ เป็นตัวที่ ใช้มาสอบมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ไปแล้วครับ เพราะว่าไม่รักเขาแล้วต้องขายทิ้ง
เคยเห็นกีตาร์บินไหมฮะ ครับ จะบินไปแล้วครับ1 ชั่วโมงครับผม เจ้าของ ที่เขาขายแล้ว
moonwalk ดิ moonwalk moonwalk
ไปดูนะฮะ
<laughs>
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเราต้องถ่ายให้แบบคลิปเดียวเลยอะยาวอะ พี่จีเดี๋ยวดิเดี๋ยวส่งไม่ทัน ไม่ให้หรอกเดี๋ยวคลิปมันนานจัด